สวัสดีนักศึกษาอภิธรรมออนไลน์ รุ่น 2 ทุติยวิทู รุ่น 2 ผู้รอบรู้ทุกท่าน ตอนนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานการเข้าเรียนผ่านทาง Line และทาง Zoom นะคะ จะแนะนำวิธีผ่านทาง Line ก่อนนะคะ ท่านที่เข้ามาแล้วจะเห็นหน้าจอ Line นะคะ ตอนนี้ ทุกท่านนะคะ กดเข้าโปรแกรม Line กันอยู่แล้วนะคะ เมื่อตกเวลาเย็นนะคะ ทุ่มครึ่งนะคะ หรือประมาณทุ่มกว่าๆนะคะ ก็จะมีการโทรสายนะคะ เราก็จะเห็นสัญลักษณ์สีเขียวด้านบนนะคะ ในกลุ่มนะคะเมื่อถึงเวลาทุ่มครึ่งให้มาที่กลุ่มเรียนทันทีนะคะ แล้วก็นะจะมีการโทรสายสีเขียวให้กดเข้าร่วมทันที เมื่อกดเข้าร่วมสายแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือปิดไมค์เนื่องจากว่ามีสมาชิกหลายร้อยท่านนะคะฉะนั้นถ้าเราลืมปิดไมค์เพียงคนเดียว เสียงของเราจะเข้าไปรบกวนสมาชิกจะทำให้เพื่อนๆ เกิดโทสะหรืออื่นๆได้นะคะ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการรบกวนอาจารย์ หรือรบกวนเพื่อนนักศึกษาทุกท่าน สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องเตือนตัวเองเสมอเลยก็คือปิดไมค์สิ่งแรกเมื่อกดร่วมสายกดปิดไมค์ทันทีนะคะ อันนี้สำหรับ Line เท่านั้นนะคะ เมื่อปิดไมค์แล้วนะคะท่านใดต้องการเห็นภาพก็คือทุกคนควรจะเปิดดูภาพนะคะ ก็คือให้กดเปิดกล้อง เมื่อกดเปิดกล้องแล้วก็จะเห็นหน้าตัวเองนะคะ แล้วก็กดปิดนะคะไม่ต้องดูหน้าตัวเองค่ะ เมื่อกดปิดแล้วจะเห็นจอ ก็คือเห็นจอเรียนนั่นเองนะคะอ่ะนะท่านก็ดูจอเรียนแล้วก็อาจารย์บรรยายจนกระทั่งจบการสอนนะก็สามารถกดออกได้เลยนะคะเอากรณีที่ศึกษาเพิ่มเติมสำหรับ Line นะคะ สมมุติว่ากำลังเรียนอยู่ แล้วอยากจะไปดูหน้าจอแชทก็ให้กดที่สัญลักษณ์ลูกศรชนกันตรงนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถไปดูแชทได้นะตอบโต้ตอบ Line กับเพื่อนๆได้นะคะ โดยที่แบบไม่ต้องกังวลว่าค้างจอหูอาจจะฟังแต่ตาอาจจะไปเล่นอย่างอื่นได้นะคะ อันนี้สำหรับคนไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะคะ อ่ะแล้วก็นะ7นะคะ ก็คือถ้าต้องการนะคะกลับมาเห็นหน้าจอก็กลับมาที่ลูกศรสัญลักษณ์2สี่เหลี่ยมซ้อนกันนะคะ ก็กดเลยนะ เมื่อกดปุ๊บก็จะเห็นหน้าจอเรียนอย่างเดิมนะคะ ถ้าต้องการเห็นหน้าจอแบบเต็มๆเลยนะคะ ก็กดตามลูกศรเลยนะคะ จากนั้นก็เสร็จสิ้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าจะออกก็กดออกได้เลยนะคะ เหมือนเมนูที่5นะคะ ก็มีสัญลักษณ์ออกสีแดงให้อันนี้นะคะ โปรแกรม Line ไม่มีอะไรยุ่งยากมากเลย ตกเวลาเย็นกดร่วมสาย เมื่อร่วมสายปิดไมค์ทันที เปิดกล้องปิดกล้องเพื่อเห็นหน้าจอเลยเรียนเสร็จกดออก นะคะ ถ้ายังเรียนไม่เสร็จอยากแชทกับเพื่อน กดลูกศรชนกันตรงนี้ก็กลับไปแชทกับเพื่อนได้ ถ้าต้องการกลับมาเรียนนะคะ ก็กดหน้าจอตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อยากออกกดออกได้เลย อันนี้สำหรับ Line เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันวันที่ 11 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ มกราคมเวลาทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม ต่อไปเป็นวิธีการแนะนำผู้ที่เข้าเรียนผ่าน Zoom นะคะ ผู้เข้าเรียนผ่าน Zoom ก็ต้องเข้าเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็คือกด Join Meeting นะคะ อ่ะไม่ว่าจะกดจอยแบบนี้นะ Join Meeting แบบคนที่ยังไม่ได้สมัครนะคะ หรือว่าคนที่สมัครแล้วก็กดได้ยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่หน้าจอท่านขึ้นแบบไหนท่านก็เลือกจอยอย่างเดียวเลย เสร็จแล้วให้กดใส่ ID นะคะ 82,000 กับ 42,000 นะคะ 82,000 พระธรรมขันธ์กับ 42,000 พระธรรมขันธ์จำง่ายๆนะคะ ควรใส่ชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยใส่ชื่อภาษาอังกฤษแล้วอ่านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับภาษาไทยไหมบาง ทำให้อาจารย์เนี่ยต้องอ่านนะเวลาทักทาย ฉะนั้นใครอยากให้อาจารย์ทักทายง่ายๆนะคะ แล้วก็อนุเคราะห์อาจารย์ก็ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยจะชื่อเล่นชื่อจริงก็ได้นะคะ อ่ะเมื่อใส่ชื่อแล้วนะ ช่องใส่ชื่อใส่รหัสผ่านนะ42,000 จะเห็นว่า 42,000 เนี่ยจะเหมือนกับอันแรกจะไม่ต้องจำเยอะนะคะ 82,000 42,000 ใส่ชื่อภาษาไทยกดรหัสผ่านใส่ 42,000 เพราะมันเหมือนกับ 42,000 5 ตัวท้ายเห็นไหมคะจำง่าย ท่านใดต้องการจำรหัสนี้เข้าเรียนตลอดก็ใช้วิธีการจำแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดต่อไปนะคะ บางท่านก็อาจเจอหน้าจอนี้นะคะ ก็กด ต่อไป นะอันนี้นะคะสำคัญมากเลยถ้าพลาดตรงนี้นะคะ ท่านจะไม่ได้ยินเสียงอย่าไปกด no audio อะไรนี่ไม่ได้นะคะ เสียงจะไม่มีนะถ้าท่านเข้ามาแล้วเสียงไม่มีแปลว่ากดผิดต้องกด Wi-Fi ด้านบนนู้นนะคะ เสียงจะได้มีนะคะ ส่วนคนที่เข้าผ่าน Zoom ไม่ต้องทำอะไรเหมือน Line Line เข้ามาต้องปิดไมค์เอง แต่ Zoom ไม่ต้องนะคะ ระบบจะทำการปิดเสียงให้อัตโนมัติ ให้ท่านอยู่เฉยๆอย่าไปกดไมค์จนกว่าท่านอยากจะถามท่านค่อยเปิดไมค์ฉะนั้นเวลาท่านเข้าห้องเรียน Zoom ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่กดเข้ามานะกด Join Meeting เข้ามาใส่รหัสผ่านใส่ชื่อภาษาไทยนะ42,000ใส่รหัสเข้าไปนะจอยจอยจอยมาจน เสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องไปกดปิดไมค์ไม่ต้องไปเปิดกล้องหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีจอขึ้นมาให้ทุกท่านได้เรียนกัน นะไม่ต้องไปปิดไมค์เหมือน Line นะคะ Line ต้องปิดไมค์เอง Zoom ไม่ต้องปิด Line ไม่ใช่ผิด Line ต้องปิดไมค์เอง Zoom ไม่ต้องปิดไมค์ไมค์จะปิดอัตโนมัตินะแต่ Zoom กับ Line เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาจะถามให้กดเปิดไมค์นะคะ เวลาถามเสร็จแล้วให้กดปิดไมค์ใครลืมปิดไมค์ถูกปรับ 20 20 หรือ 30 50จำไม่ได้ละนะอ่ะเดี๋ยวท่านลืมนะคะ ก็จะถูกปรับนะ แต่อย่าคิดว่าจ่ายค่าปรับแล้วต้องลืมจะลืมบ่อยๆ ไม่ได้นะคะ เพราะว่า นักศึกษาหลายร้อยท่านจะเป็นการรบกวนผู้อื่นนะคะ เราเป็นการสร้างเขาเรียกว่าสร้างอารมณ์ที่ไม่ดีให้กับคนอื่นนะคะ คนอื่นกำลังเรียนอยู่แล้วก็มาเสียงก้องแงงงแงงองลูกร้องมั่งเสียงทีวีมั่งเสียงรถบ้างอะไรเงี้ย เราต้อง อยู่ร่วมกันอย่าง อนุเคราะห์กันนะคะ ก็ให้ทุกท่านปิดไมค์ทุกท่านนะคะ เมื่อเรียนเสร็จนะคะ ก็กดออกได้แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลยนะคะสำหรับ Zoom ทั้ง Zoom และทาง Line นะคะมันก็จะแนะนำไว้พร้อมๆกันเลย เข้าเรียนวันพรุ่งนี้นะคะ เวลาทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มขอให้ทุกท่าน เข้าเรียนโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ แล้วก็จะมีการเช็คชื่อเราจะส่งลิงก์ให้นะคะ ก็สำหรับท่านที่เข้าเรียนนะเช็คชื่อเป็นประจำนะคะ ก็เราจะดูก่อนนะคะ สัก ช่วงต้นเดือนแรกก่อนนะคะ ว่ามีใครเข้าเรียนบ้างนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับหนังสือนะคะ อันนี้ก็นะขอจบนะวิธีการแนะนำการใช้ Zoom และ Line ไว้แต่เพียงเท่านี้ นี่เป็นระบบอัตโนมัติที่ม่อนตั้งขึ้นนะคะ ตัวจริงไม่ได้อยู่แล้วนะตอนนี้มีแต่รูปนะคะ ไม่มีนาม ก็ทุกท่านเมื่อฟังจบแล้วนะวิดีโอนี้ก็จะเวียนซ้ำอีกนะคะ ก็ให้ทุกท่านกดออกได้เลยถ้าเข้าใจ ถ้ายังไม่เข้าใจกดซ้ำใหม่ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องทำลายนะคะ ก็เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกดูนะคะ เข้าออกเข้าออกเข้าออกดูนะคะ ให้ช่ำชองชำนาญนะคะม่อนจะเปิด Line ทิ้งไว้จนกว่าจะถึงเวลาเรียนทุ่มครึ่งนู้นเลยนะคะสามารถทดลองได้กันจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ สาธุค่ะ